รับแล้วออกทางขวาเลยรับแล้วออกทางขวาเลยครับ
ครับขอบคุณ
รับแล้วออกทางขวาเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับรับเงินขวัญถุง รับเงินขวัญถุงนะครับรับแล้วออกทางด้านขวาเลยครับ เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยครับขอความไวหน่อยนะครับ อีป้ออีแม่จะเป็นลม
ครับเดินมาเรื่อยๆครับเดินเข้ามาตากแดดอินดู เดินออกมาเลยครับ พี่น้องเขานะครับ
บ้านไปตีนเป็ดบ้านตีนเป็ดบ้านไปจังเพชรบ้านแม่พริกบ้านไปบักไข่ปิ๊กนี่บ้านอย่างเขา เอาบ้านตรง <laughs> บ้านตรงนี่บะหมี่ในเหมือนบ้านจองหอเฮือนสะอาดสะอ้านความสามัคคีก็ตึงดีเสียงทานยามเมื่อมีงานสัปปะงานใหญ่งานน้อยปล่อยน้อยบวชพระบละขวางฮือบ่องมัวขนาดเปิ้น กินแขกแต่งงานมงคลสมรสจะมีลูกมีผัวเขาก็ยังไปช่วยกันเป็นป้อครัวไปโบะหลัวนึ่งเขาเนาะ กันแน่นอกหนาใจขอบคุณอายุวันโนสุขังพลังเด้อแม่
ก็ต้องเต็มใจให้เปิ้นก็ต้องไข่หัวหน่อยก็
คิดเงินก็ได้เงิน คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองรับปบเงินหมื่นตื่นเพื่อพ้นแสนวันไหนที่ซื้อแสนแก่นแก่นได้สัก30-40 แสนเด้ออีแม่เนอะ
ก็ลงหน้าไหนก็
ฮะลงนั่งกัน เซยมีไผ่เซยเชียวคนเดียว
ครับผมขอบคุณครับ
เซย
ถามเนาะลูกน้องกูเล็กที่อยู่โรงพยาบาลสมบัติมาก่อนก็
มือยกสิบนิ้ววางกิ้วเกสีกราบสวัสดี พี่น้องเจ้าบ้าน
เนี่ยถามลูกน้อง
มาฟังตังนี้ใจดีบ่เศร้าละฟังก่อนเติดเจ้าละจะเล่าให้ฟัง นั่นพันไม่ไหนล่ะ ปอเล็กแม่ลักเปิดมาละความหวังแจกสตังแถมกับคน200 บาทเน้อเจ้าคือกับคนเท่าของเฮาบ้านตรงเนื้อปีน้อง เฮ้ยใจขึ้น โอ้เงินเป็นปึกเป็นปักนี่แม่
ปีหน้าเหมาหนานเอมาละหนานเอจกตังใส่ออกกับ
ตอนนี้คุณพ่อถนอมคุณแม่ ศิริลักษณ์อย่างไพบูลย์ออกลงทานแจกเงินคำกำแก้วของกินของใจคือคณะสถาพี่น้องที่ได้มาร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลตานตอดพระเจ้าตนหลวงวัดม่อนหินขาวใจเย็นๆใจจุ่มๆตอนนี้กำลังแจกละอ่อนเด็กเล็กเด็กแดงครับคนเฒ่าคนแก่มาต้องมาเนอะอายุ60ที่ไปอยู่พระรามผามเต้นล้อ
นะคะ แล้วก็ตลอดจนท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านนายกนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีสมโภชองค์พระปางประทานพรในวันนี้นะคะ ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น และด้วยความตั้งมั่นนะคะ ถึงเกิดวันนี้ขึ้นมาได้นะคะ พระปางประทานพรองค์นี้นะคะ เป็นความ รัก ความศรัทธา รักในพุทธศาสนา แล้วก็ มีความศรัทธาเลื่อมใส ภาวนาตัวเอง ตัวทั้งใจและกาย มอบหื้อแต่แก่พระพุทธ พระองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน แล้วสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ ด้วยความยึดมั่นสละกายสละใจนะคะ ถึงมีวันนี้ขึ้นมานะคะ ด้วยว่า วัดม่อนหินขาวเนี่ย ข้าเจ้าเองนะเจ้า ก็บ่ได้ฮู้จักว่าวัดตรงเนี้ยเปิ้นอยู่ตี้ไหน ครูบาบุญปิงก็เกยจวนหลายครั้ง เจ้าก็บ่ได้มีโอกาสตี้จะมานะคะ แต่ ณ ครั้งสุดท้ายตี้วันกฐินนะคะ ครูบาเปิ้นก็ได้เอ่ยขึ้นมา ด้วยความตี้เปิ้นมีในใจ๋ตลอดว่าสักวันนึ่งเปิ้นจะได้สร้างพระประทานพรองค์นี้ขึ้นมาเจ้า เปิ้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาแหมในวันกฐินวันนั้นว่า เอ๊ะ จะได้มีบุญมาสร้างพระองค์นี้ตี้วัดม่อนหินขาวนี่นี่ก่อ โอ้โห จะมีศรัทธาคนใจ๋บุญตี้ไหนมาสร้าง เจ้าก็เอ๊ะ ก็นั่งคิดว่า มันก็ใก้วันเกิดเจ้า แล้วเจ้า จริงๆ แล้วเจ้าเกยสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในวิหาร
ที่วัดนาแซงนะ
ครูบาศรี ครูบาบุญปิงมาแล้วองค์นึ่ง แต่วันนี้พอครูบาเปิ้นเอ่ยขึ้นมาแหม ด้วยใจ๋และด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เจ้าก็เลยลุกเข้าไปถามครูบาว่า ครูบาเจ้า พระองค์นี้ใจ๊งบประมาณเต้าใด ครูบาเปิ้นว่า ถ้าจะบ่เกิน 500,000 แม่ อันแม่ขอฮับสร้างพระองค์นี้เนาะ เจ้า ครูบา ซึ่งวันนั้นก็ปลื้มใจ๋ จ๋นอู้บ่ออกเหมือนกั๋นนะในวันนั้นนะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเฮาก็เริ่มสร้างขึ้นมานะเจ้า ด้วยความศรัทธา ด้วยความเลื่อมใสของครูบาบุญปิงนะคะ จึง มีในวันนี้นะเจ้า แล้วก็ด้วยแรงกายแรงใจ๋ของครูบาตี้ทุ่มเท นอกจากเปิ้นจะปฏิบัติในเรื่องกิจของสงฆ์แล้วนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ บิณฑบาต หื้อตั้งโรงกิ๋นโรงทาน ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างตี้สามารถตี้จะจ้วยเหลือจาวบ้านวัดวาอารามได้นะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าความดีทั้งหมด แล้วก็กุศลผลบุญทั้งหมด ก็หนึ่งในตี้เปิ้นเลือกเป๋นคนผลักดันนะคะ ตี้หื้อเกิดมาวันนี้และได้สร้างพระเพื่อไว้กับพุทธศาสนา จรรโลงไว้พุทธศาสนา ในวันนี้สืบทอดไปถึง 5,000 พรรษา ตี้พวกเฮาจาวพุทธนะเจ้า จะต้องจ้วยกั๋นนะคะ สร้างนะคะ สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนะ มีต๋ามก๋ำลังตี้เฮาสร้าง มีน้อยตานน้อย มีนักตานนักนะคะ วันนึ่งเฮาก็สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพวกเฮามีความเจื้อมั่น มุ่งมั่น และมีความตั้งใจ๋บากบั่น วันนึ่งเฮาก็ต้องสำเร็จนะคะ เฮาต้องมีความเจื้อว่าสักวันนึ่งเฮาต้องสำเร็จ สำเร็จนะคะ และวันนี้ข้าเจ้าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครูบาบุญปิง ตี้หื้อได้เฮาได้มาสร้างพระพุทธรูปปางประทานพรองค์นี้ หื้อคณะศรัทธาวัดม่อนหินขาว ตลอดประชาชนทุกคนได้กราบไหว้สา เป๋นตี้ยึดเหนี่ยวยึดมั่น
ของหมู่เฮาจาว
ทุกๆ คน ตลอด
จนตี้
เป๋นตี้ไหว้สาของเทวบุตรเทวดา ทุกคนก็ร่วมใจ๋กั๋น สาธุกั๋นสามครั้ง หื้อแก่ครูบาบุญปิงตวยนะเจ้า
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะเจ้า และเดี๋ยวเฮาก็จะพบกั๋นตี้โฮงทานแหมกำนะเจ้า
ก็ขอให้เป็นที่รักของหมู่คนและเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย จะได้พ้นจะได้จาก จะได้รับบาป
แดนนครถิ่นไทยงาม สวยสมนามเป็นเมืองพุทธศาสนา มาแต่ก่อนเก่า สืบสายกันนานมา ทั้งพลเมืองแข็งกล้า ต่างมุ่งหน้ารักษานคร วัดพระธาตุงามล้ำเลิศอย่างเพลิดเพลิว เพราะพระแก้วเคยประทับเก่าก่อน วัดเจดีย์สาว ชื่อเสียงลือขจร แม้นใครได้มาเห็นก่อน ต้องกลับย้อนมาชมอีกครั้ง สาวงามที่ก่อคาราชม ผ่องพรรณผิวบ่ม เด่นงามเหมือนจันทรา ต่างอยู่สุข ประกอบการอาชีพสัมมา เบิกบานสำราญอุรา นั่งรถมาสุขใจ ขอ อ้อนวอนเจ้าพ่อประตูผา แล้วล่ะมาเพลินชมถ้ำผาไทย งามอย่างผุดผาด นี่ละดินแดนไทย เขลางค์นครยิ่งใหญ่ ใช่อื่นไกลลำปางถิ่นงาม สาวงามที่ก่อคาราชม ผ่องพรรณผิวบ่ม เด่นงามเหมือนจันทรา ต่างอยู่สุข ประกอบการอาชีพสัมมา เบิกบานสำราญอุรา นั่งรถมาสุขใจ ขอ อ้อนวอนเจ้าพ่อประตูผา แล้วล่ะมาเพลินชมถ้ำผาไทย งามอย่างผุดผาด นี่ละดินแดนไทย เขลางค์นครยิ่งใหญ่ ใช่อื่นไกลลำปางถิ่นงาม